สวัสดีจ้าเจวาจากกาลทอนจ้า สวัสดีครูมณีจ้าจากป้าต่อย สวัสดีค่ะพี่กาลทอนจากน้องดานะคะ ผู้หญิงอยากดูแม่ อยากดูแม่ วันนี้ให้ดูวิวค่ะ ให้ดูวิวนะคะ ให้ดูวิวสวยๆนะคะ จากหมู่บ้านพิกัดอยู่ที่อุบลราชธานีจ้า คุณผู้หญิงค่ะ น้องดาสวัสดีจ้า จากป้าต่อยค่ะ เมื่อวานเริ่มงานปีใหม่ 27 ธันวานะคะ ถึงวันที่ 6 ที่ศาลากลางใหม่อุบล อ๋อ อุบลจัดที่ศาลากลางใหม่เช่นเดิมเนาะปีที่แล้วก็ที่ศาลากลาง กาลทอนยกมือไหว้ไหว้สวัสดีจ้า อยากดูแม่ อยากดูแม่ แม่ยังไม่ได้อาบน้ำวันนี้ เพราะว่า พอดีลูกชวนทำตกแต่งไฟให้จับ บันไดให้จับสายไฟให้ ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำเลย วันนั้นดูแล้วนะคะ คุณผู้หญิงค่ะ วันนั้นดูแล้วครั้งหนึ่งเราเห็นหน้ากันแล้วเนาะขอบคุณนะคะ วิวหน้าบ้านสวยงามขอบคุณมากจ้า มณีขอบคุณนะคะ ป้าดมคลิปสั้นของป้าดมอ่ะ คอมเมนต์ไม่ได้ อ้าวทุกอันเลยเหรอป้าต่อย คอมเมนต์ไม่ได้ แล้วคลิปธรรมดาคอมเมนต์ได้ไหมป้าต่อย ไม่มีช่องให้เม้น อ๋อทำไมมันไม่ขึ้นเนาะ เออ ป้าดมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไร ไม่ได้ปิดคอมเมนต์ไม่ได้ปิดอะไรเลยนะ เปิดตลอดคอมเมนต์ ป้าต่อยลองกด ตรงที่คนอื่นเขาคอมเมนต์มาแล้วก็มันจะมีตรงที่ให้เราเขียนน่ะ ลองกด ของคนอื่น กดแล้วก็ออก ป้าดมเคยเจออยู่ก็ลองทำแบบนี้ แล้วก็ออก คือไม่ต้องไปพิมพ์ตรงช่องของคนอื่น แล้วก็ออก แล้วมันจะมีช่องของเราสำหรับ พิมพ์น่ะเด้งขึ้นมาป้าดมเจอบ่อยอยู่ เวลาไปหาเพื่อนน่ะ พี่ยูเขาไม่ให้ป้าต่อย <laughs> แม่มละมั้ง คงไม่ห้าม คงไม่ห้าม ป้าดมเคยเจออยู่เวลาไปหาเพื่อนน่ะเจอบ่อยอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ตอนนี้ป้าต๋อยทำอะไร ป้าต๋อยส่งอาหารเสร็จแล้วบ่ เนาะนั่นแหละ บางทีป้าดมก็เจออยู่ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเลาะใสจ้าครูมณี ไม่มีช่องคอมเมนต์ให้รีเครื่อง ใหม่มันก็คืนมา ให้ปิดแล้วก็เปิดใหม่ใช่ไหมเจวา ขอบคุณกาลทอนนะคะ ส่งตั้งแต่ตี 5จ้า อ๋อ ป้าต้อยต้องตื่นแต่เช้าเนาะตื่นแต่เช้ามาทำ เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวจะโทรคุยกับป้าต้อย 2-3 คำ คุยไลน์คุยไลน์ อยากดูแม่อยากดูแม่จากคุณผู้หญิงนะคะ อยากดูคุณผู้หญิงจังเลย ตื่นแต่ตี 3เนาะป้าต๋อย แล้วกลางวันนอนเวรไหมป้าต๋อย ตื่นตี 3อยากดูคุณผู้หญิง อยากดูคุณผู้หญิง สวัสดีค่ะพี่หญิง ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณ9 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณ8ไลค์8 love จ้า